สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะจ้ากะมามื้อนี้สิพามาเข้าครัว <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนบรรยากาศมาเข้าครัวกันบ้างนะคะ แบบเว้าหลายแล้ว <laughs> มาเข้าครัวมาเฮ็ดอันนี้กันมื้อนี้โฟเฮ็ดอันนี้จ้ะเฮ็ดเอ่อโฟสิเฮ็ดแบบ อันเขาเอิ้นอิหยังอะหึอัน ปอเปี๊ยะ เอิ้นปอเปี๊ยะบ่หึอันปอเปี๊ยะสดนะค่ะนี่โฟเฮ็ดอันนี้โฟเฮ็ดไปแล้วสองอัน โฟก็เลยแบบอุ๊ยคิดได้อัดวิดีโอดีกว่า <laughs> บ่ได้เว้าได้คุยกับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> จ้ะอันนี้เป็นไส้มันโฟเฮ็ด เฮ็ดไส้มันโฟเอา น้ำเป็นน้ำมีกะทินะคะโฟเฮ็ดสูตรสูตรของตัวเองน้ำมีกะทิใส่ที่ว่าใส่ไข่แล้วโฟก็เอามาผสมร่วมกับไอ้ พวกผักต่างๆนะคะร่วมมิกเข้าไปเลย อันนี้บ่มีเนื้อสัตว์นะคะเฮ็ดแบบอัน อันมังสวิรัติเลย <laughs> มังสวิรัตินะคะ แล้วก็โฟก็มีแผ่น แผ่นห่อเขาเอิ้นหยังหรอกมันเป็น มันเป็นแผ่นอันแผ่นห่อเมี่ยงนั่นนะจ๊ะแบบกินกับเมี่ยงเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอ๊ยเสียงเพลงโฟมันดังค่ะ บรรยากาศแบบไทยๆ <laughs> อันที่เขาห่อเมี่ยงนะคะโฟเอามาแล้วที่นี่โฟก็จะกินกับหยังโฟจะกินกับไอ้นี่ค่ะอันนี้คือว่าน้ำ อันน้ำจิ้มที่โฟเฮ็ดไว้นะคะมันเป็นมันเป็นเหมือนน้ำอันอัน มันเป็นสูตรมีกะทินั่นแหละค่ะแต่ว่าที่นี่เดี๋ยวโฟ เฮ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวโฟจะ อันพากิน <laughs> สูตร สูตรเบลเยียมนะจ๊ะสูตรมาดามเบลเยียมอันนี้ที่โฟเฮ็ดไว้นะคะโฟหลังจากที่ห่อแล้วเราก็จะเอามาจัดใส่จานแล้วก็กินกับอันน้ำจิ้มตัวนี้ อัน โฟดัดแปลงเพราะว่าเฮ็ดแบบเฮ็ดเฮ็ดน้ำมีกะทิแล้วมันมันเหลือนะคะโฟก็เลยแบบเออ แล้วก็แผ่นอันนี้มันเหลือหลายโฟก็เลยว่าลองเอามา มาเฮ็ดลองชิมลองเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ นะคะเราก็สิมาเริ่มห่อกันเลยเนาะเราก็มีแผ่นนี้แล้วก็ อันนี้ บ่ได้มาสอนเฮ็ดดอกจ้ะมาแบบว่า <laughs> มาคุยมาเล่นนำซื่อๆพาเฮ็ดพาห่อเล่นนำกัน สูตรของโฟเพื่อไผแบบ อยากจะลองกินเบิ่งแบบแปลกๆ ปกติอันอันแผ่นอันนี้เราก็ซื้อมาอันกินแบบเคิ่นหยังค่ะเอาเมี่ยงคำเนาะเมี่ยงคำ สูตรเวียดนามอะ แต่ว่าโฟว่ามัน มันเหลือหลายโฟก็เลยลองเอามาเฮ็ดตรงนี้เบิ่ง ก็สิลองกินเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ถ้ามันแซ่บก็แสดงว่า แสดงว่าสูตรนี้แบบโอเคเลย จ้ะ แล้วก็ใส่เข้าไป มีแต่ผักล้วนๆผักกับไข่ ผักกับไข่ ก็ห่อ แบบห่อห่อปอเปียะแหละพี่น้อง แหนม แหนมเนือง แหนมเนือง โฟเคยไปไปกินสูตรนี่สูตรแหนมเนืองโฟว่า อยู่ไสก็สู้เมืองไทยเฮาบ่ได้ค่ะพี่น้องโฟเคยตอนที่โฟอยู่เอ่ออยู่เมืองไทย โฟไปเวียดนามครั้งหนึ่งอัน ไปเวียดนามตอนไปแบบไปเที่ยวกับบริษัทเขาจัดพาไปเที่ยวนะคะไปเวียดนามครั้งแรก เขาว่าอันของแท้มันแหนมเนืองสูตรของแท้มันมาต้องไปกินที่เวียดนามเนาะเพราะว่าเขาเคยกินแต่อยู่เมืองไทย มันเผ็ดรสชาติมันจัดจ้านน้ำจิ้มเฮามันจัดจ้านแม่นบ่จ๊ะไปกินอยู่พุ่นโอ้ยจืดแบบว่า จืดปานน้ำเปล่า <laughs> บ่มีความแซ่บเลยพี่น้อง ไปเวียดนามสามมื้อ ดีแน่แต่ว่าอันไกด์พี่คนที่เป็นไกด์ทัวร์นำอันบริษัทชื่อบริษัทหยังน้อพวกก็จำบ่ได้เขาเป็นไกด์ทัวร์ของบริษัทอันเขามาจัดทัวร์ให้อัน นิติพลคลินิกเป็นประจำนะคะทุกปี หนุ่มสาวเออหนุ่มสาวทัวร์ ไกด์เขาน่าฮักดี อัน เล่าอันห่อเล่าห่อพวกแจวไปนำนะคะห่อแจวแบบว่าพวกแจวพวกน้ำพริกน้ำพริกต่างๆน้ำพริกน้ำลกน้ำพริกหยังสินะคะ รอดตายได้เพราะว่าน้ำพริก <laughs> รอดตายได้เพราะว่าน้ำพริกกันน้ำพริกของไก่ น้ำพริกของอันนั้นไก่ เราก็สิฮู้ว่าถ้าเฮาไปแล้วเฮาสิกินอาหารเขามันสิมันสิบ่แซ่บนะคะ เพราะว่ามันจืดแม่นบ่ล่ะเวียดนามเขากินอาหารแบบคล้ายๆกับจีนเนาะเขากินแบบรสจืดนะไปกินเป็ดอีหยังอันหมูแดงอีหยังอันอีหยังเขาเอิ้นหูฉลามน้ำแดงอีหยัง โฟนี่โอ้โหกินนำบ่ได้เลยโชคดีที่แบบว่าไก่เพิ่นมีน้ำจิ้ม ได้น้ำจิ้มไป <laughs> ได้น้ำพริก จั่งค่อยรอดสามมื้อโอ้ย ว่า ถ้าบ่มีน้ำพริกนี่ขาดน้ำพริกบ่ได้ขาดพริกป่นบ่ได้เลยโฟนี่ ชีวิตติดพริก นี่จ้ะโฟก็ห่อมาแบบนี้ เขาบ่ต้องใส่อิหยังมาแปะเลยนะบ่มีต้องมีน้ำมันน้ำหยัง ก็เป็นแบบ ได้รูปแบบออกมาแบบนี้ เขาลองมากินกับน้ำจิ้มของโฟเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดมันสิแซ่บบ่ โฟก็สิจัดไปแบบสวยงามก็สิลองเบิ่ง แต่โฟบ่ฮู้ว่า <laughs> แพทริกสิกินนำบ่สิกินเป็นบ่ <coughs> มันบ่แม่นน้ำมันบ่แม่นปอปอเปาะเปี๊ยะดอกเพราะว่าปอเปี๊ยะเขาต้องใส่อันแบบ แผ่นห่ออีกแผ่นหนึ่งเนาะจ้ะแผ่นเอ่อ แผ่นสำหรับปอเปี๊ยะนะ อันนี้สิเป็นแผ่นเมี่ยง แหนมเนืองบ่แม่นเมี่ยง แหนมเนือง แผ่นมันเหลือหลายโฟก็เลยบ่ฮู้จักสิเอาเฮ็ดหยังนะจ๊ะก็เลยแบบว่า หาแนวมาเฮ็ดดีกว่า หาแนวมาห่อใส่มันก็สิ สิแซ่บ แต่ว่าใส่มันหลายเลยพี่น้องใส่หลายแฮงเฮ็ดขึ้นมา พอแต่ไปผัดใส่กับน้ำจิ้มอันนี้ขึ้นมามันเลยได้หลาย แต่ว่าสามารถเฮ็ดเฮ็ดแล้วก็เก็บใส่อั่นเก็บใส่ตู้ไว้เพราะว่ามันก็สิกินได้หลายมื้อ แต่ว่ามื้อนี้ยังมีอั่น <laughs> ยังมีหอยแมงภู่อยู่โฟอั่นอั่น มื้อวานนี้กินหอยแมงภู่ กินหอยแมงภู่กับไอ้ อันเฟรนช์ฟรายกินกินแบบสไตล์แบบว่าบ่ได้กินสไตล์อีสานนะจ๊ะกินแบบว่านะสไตล์ <laughs> สไตล์เบลเยียมเบลเยียมเขาสิกินหอยแมงภู่กับอันกับเฟรนช์ฟราย เมื่อวานกิน กินกันแซ่บ เฟรนช์ฟรายมื้อวานกินคือจั่งแซ่บๆปกติโฟสิบ่กินดอกเฟรนช์ฟราย บ่มักอีหลี นี่จ้ะบางอันก็น้อยบางอันก็ใหญ่โฟก็โอ้มัน มันบ่ได้เสมอกัน เดี๋ยวจับแยกออกจากกันก่อนเดี๋ยวโฟจะใส่จานแบบสวยๆแล้วเดี๋ยวโฟจะถ่ายให้เบิ่ง เนาะตอนนี้โฟก็จะเฮ็ด อันนี้ของโฟไปก่อน ว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> สูตรทดลอง เดี๋ยวจังพอกันนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวถ้าโฟอันเฮ็ดแล้วโฟจังพอกันมาเล่นมาทักทายซื้อลูกจ้ะมื้อนี้ บ๊ายบายจ้า